วันนี้เราจะมาปลูกต้นแก่นตะวันนะคะ จะมารื้อสวนค่ะ จะมารื้อสวนแล้วก็ พรวนดินแล้วก็ลงแก่นตะวัน สวนยังไม่เข้าที่เลยรกอยู่ โอเคนะคะ เดี๋ยวรัดรื้อสวนก่อน รื้อตะวันแล้วนะคะ ขุดเป็นหลุมลงไปตรงนั้น นั่นน่ะตรงแนบๆนะ นั่นแหละ เอาวางลงไปหนึ่งต้น เนี่ยค่ะ เวลาปลูกก็วางลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็กลบดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กลบดินเลยปลูกง่ายนะคะ แก่นตะวัน แล้วก็เป็นระยะนั่นแหละ หัวสดๆที่เรายังไม่เพาะก็วางลงเลยนะคะ หัวสดๆที่เรายังไม่เพาะนะถ้าเราไม่มีเวลาเพาะอะนะคะ เราก็วางลงได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปแช่น้ำแต่อันนี้เป็นเปลือกเขาเนี่ยค่ะ เป็นเปลือกเขาที่เราทานแล้ว ปลูกง่ายค่ะ แก่นตะวันปลูกง่ายมากๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะรากติ่งเขาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ แล้วแช่น้ำไว้ไม่กี่วันหนึ่งนะคะ ออกงอกแล้วมาใส่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนี่ก่อน นั่นแหละติดกำแพงเลยนะ เอาหัวที่ยังไม่นั่นก็นี่เห็นไหมคะไหนนะละเนี่ยค่ะดูสิคะดูรากของเขา รัดแช่น้ำไว้เฉยๆนะคะเนี่ยแล้วก็กลบดินเลยนะคะ แล้วเขาก็พ้นดินขึ้นมาเองนะคะเนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ แก่นตะวันเขาจะทนความหนาวได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรัฐจะปลูกให้หมดก่อนนะคะเนี่ยรัฐเอาพันธุ์ลงมาเยอะอยู่ โอเคค่ะ ก็กลบไปแบบนี้ค่ะ ปลูกง่ายง่ายนะคะ ขึ้นได้ทุกดินนะคะ แก่นตะวันปลูกครั้งเดียวนะ เอาไปติดกำแพงอีกอันนึงนี่ก่อน ติดกำแพงเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นตามกำแพง นี่ค่ะพันธุ์ของเขาเห็นไหมคะ กลบดินไว้เลย ตรงนี้ใส่ยางนี่ก่อน ใส่อีกอันหนึ่งเนี่ยค่ะ ปลูกแบบนี้แล้วค่ะ แก่นตะวันต้นปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ แก่นตะวันนะคะ เสร็จแล้วฝั่งนี้รัฐจะปลูกถั่วลิสงนะคะเนี่ยค่ะ พันธุ์ถั่วลิสงของรัฐ รัฐจะใช้เม็ดที่แห้งๆนี่แหละค่ะโรยลงไปเลยนะคะ ลองดูนะคะ ว่าเขาจะออกมายังไงนะคะ ดินตรงนี้ปีนี้รัฐปลูกสองอย่างนะ ไม่ปลูกพริกเลยนะคะพริกรัฐจะไปปลูกข้างโรงรถนะคะ ปีนี้ นะคะ ใส่หลุมละ3 เม็ดนี่ก่อน ใส่หลุมละ3 เม็ด3 เม็ด3 เม็ดแล้วก็กบเลย นะคะ นะทีนี้ เดี๋ยวรัฐจะใส่แบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้แล้วรัฐก็จะกลบเลย นะคะ ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้ค่ะ ใส่สัก3 เม็ดก็ได้4 เม็ดก็ได้เนาะ แล้วก็กลบเลย ถั่วลิสงเผื่อเขาฝ่อไง นะคะ เผื่อเขาฝ่อเนี่ยค่ะใส่แบบนี้ กลบเลย นี่แหละค่ะ ก็กลบไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ถั่วลิสง เมื่อก่อนบอกว่าเผื่อมันฝ่อ ถ้ามันเยอะถอนทิ้งเหรอ เออ เผื่อมันฝ่อเขาบอก เผื่อมันไม่ขึ้น ก็กลบเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบเนี้ย เห็นไหมคะเม็ดถั่วของเราแดงๆใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ตรงนี้แล้วนี่ก่อนก็กลบดินเลย แล้วตรงนั้นใส่ยางตรงหลุมๆ อันน่ะตรงหลุมๆใส่แล้วเหรอ พอแล้วกลบเลยทีนี้ กลบเลยทีนี้ ปีนี้ปลูกถั่วลิสงลงดินนะคะปีแรกนะคะแล้วก็ แก่นตะวันด้วย